สวัสดีค่ะนัตตี้สัตพรหุยสูงเนินที่ปรึกษาการขายมิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ New Xpander GT 2022 แต่คันนี้เป็นสีเทานะคะ ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทเท่านั้นนะคะและคันนี้นะคะ แต่งหล่อๆพร้อมส่งมอบแบบนี้แล้วนะคะ อยากจะรู้ไหมคะว่าคันนี้แคมเปญอะไรและนัตตี้แถมอะไรไปบ้าง ก่อนจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัตตี้ด้วยนะคะพร้อมหรือยังไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจบที่แคมเปญดาวน์ 20%ดอกเบี้ย 2.85 เท่านั้นนะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้ และพิเศษกว่านั้นมีกล้อง 360 องศาด้วย ก่อนอื่นนะคะ ชิ้นแรกที่นัตตี้แถมให้นะคะ นี่เลยค่ะโลโก้ Xpander นะคะ เป็นสีอะคริลิกแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็ยังเป็นกระจังหน้าสีดำทำมาใหม่แล้วออกแบบมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ และถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟนะคะ อันนี้นัตตี้เปลี่ยนจากหลอดไฟฮาโลเจนเป็นหลอดไฟ LED ให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ ส่วนชิ้นล่างนี่ลูกค้าเลือกเป็นสเกิร์ตของ Nexter นะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟ daylight 2 จุดแบบนี้ และโลโก้ Nexter อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างกันดีกว่าค่ะ และคันนี้นะคะก็ยังติดฟิล์มเซรามิก Hi-Kool Bravo เช่นเดิมนะคะ แต่คันนี้เป็นฟิล์ม 60 รอบคันนะคะ และคันนี้นะคะก็ยังแถมคิ้วกันสาดนะคะ พร้อมโลโก้ Xpander แบบนี้ให้ 4 ชิ้นเลย และส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นเบ้ามือจับลาย Kevlar นะคะแล้วก็มีโลโก้ Xpander สวยๆ งามๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็ยังเป็นสเกิร์ตของ Nexter นะคะ สีเดียวกับตัวรถพร้อมตัดสีดำแบบนี้ดูเท่ทันสมัยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านข้างได้เลยค่ะ ส่วนด้านท้ายของเขานะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเสาฉลามเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมสปอยเลอร์และไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ และคันนี้นัตตี้ก็ยังแถมเซ็นเซอร์ 2 จุดให้กับคุณลูกค้าไปด้วย และพิเศษไปมากกว่านั้นนัตตี้แถมประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ให้ด้วยนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้ถึง 4 จุดเลย ด้านหน้า 1 จุดกุญแจรถ 1 จุดนะคะ แล้วก็เท้าเตะ 1 จุด และก็ตรงนี้ 1 จุดนะคะ แบบนี้เลย ส่วนภายในนะคะนัตตี้ก็ยังแถมพรม 5D เป็นสีดำด้ายดำแบบนี้ให้ด้วย และก็ถาดท้ายใส่ของแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านในกันดีกว่าค่ะว่ากล้อง 360 ใช้งานยังไง และส่วนภายในนะคะก็ยังหรูหราเช่นเดิมนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เกียร์ CVT แบบนี้นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะคะและคันนี้นะคะนัตตี้ก็ยังแถมกล้องหน้ารถ Full HD แบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพิเศษกว่านั้นนัตตี้แถมจอ Android 10 นิ้วให้ด้วยนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงและนี่กล้อง 360 องศาสามารถดูง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ แค่กดไปปุ่ม 360 องศาแบบนี้ มีทั้งหน้าซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากเลยนัตตี้ก็ยังแถมจอกลาง 12 นิ้วให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ และก็scuff plate เท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Xpander GT 2022 นะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆ ของแถมที่โดนใจ อยากได้ยังไงทักหานัตตี้ได้เลยที่ Line NATTY ขีดตรงกลางนะคะ 4930 หรือโทรหานัตตี้ที่ 0619249759 นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ คิดถึงมิตซูคิดถึงนัตตี้ค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.